จงให้ความเมตตากับทุกคน ไม่ว่าจน หรือว่ารวย ทุกคนล้วนมีความเจ็บปวด เพียงแต่จะมาก หรือว่าน้อยต่างกัน ภิกษุและภิกษุณีทั้งหลาย สิ่งที่เราสอนพวกท่านจนถึงวันนี้นั้น จงตั้งใจศึกษาจากมัน และเรียนรู้จากมัน จงร่ำเรียนอย่างต่อเนื่อง จงทดสอบกับตัวเองก่อน จากนั้นค่อยแจกจ่ายให้เพื่อนมนุษย์ วันนี้พวกท่านทุกคน มีความรับผิดชอบอันสูงส่ง ที่จะต้อง เผยแผ่ความรู้ เผยแผ่ความจริง อันสูงสุดให้แก่ทุกคน จงอย่าเชื่อสิ่งใดง่ายๆแม้แต่คำพูดของเราเอง จนกว่า จะได้พิสูจน์แล้ว ด้วยปัญ ถ้าหากว่าเราเกิดปวดหัว และยอมรับว่าการปวดหัวเป็นส่วนหนึ่งของตถาคต ความปวดนั้นก็จะหายไปเหตุผลคือ พลังครึ่งหนึ่งของเราต่อสู้อยู่กับความเจ็บปวดและอีกครึ่ง กำลังรักษาความเจ็บปวดอยู่ พลังทั้งสองส่วนนั้น ทำร้ายใจของเรา มากกว่าอาการปวดหัวทัก หากเรานั้น ได้ยอมรับ ความเจ็บปวดนั้นรอยแยกก็จะถูกเติมเต็ม และพลังทั้งหมด ก็จะได้ช่วยรักษา ให้ความปวดนี้หายไป ความคิดมีพลังมหาศาลและมันจับเราไว้ จับไว้อย่างแน่นหนาการยึดติดกับความคิดคืออุปสรรคที่ใหญ่สุดของการเติบโตจิตวิญญาณหากเราติดอยู่ในนั้นประตูแห่งความรู้อันนิรันดร์ ก็จะไม่เปิดออก
ท่านได้อะไรจากการทำสมาธิ
ไม่ได้เลย ข้าเสียความโกรธ ข้าเสียความทุกข์ข้าเสียความกังวล ข้าเสียความไม่มั่นคง ข้าเสียความกลัววัยชราและ ข้าได้ชัยชนะเหนือความตาย มนุษย์นั้น โหดร้ายเพราะว่าความไม่รู้ ความเกลียดชังความริษยาความยึดติดและความรักทั้งหมดเกิดจากความไม่รู้ แต่ความรัก ความเมตตาความดีความเข้าใจและความอ่อนน้อมมีอยู่ในตัวของมนุษย์ ความรุนแรงไม่อาจหยุดความรุนแรงได้ความรุนแรงนั้นหยุดได้ด้วยความเมตตานี่คือกฎของธรรมชาติที่เปลี่ยนไม่ได้มนุษย์ทุกคนล้วนกลัวความตายหากพวกเราเห็นความรู้สึกนี้ในใจของทุกคนเราจะหยุดความรุนแรงได้ โดยปริยายในที่สุด จงให้ความเมตตากับทุกคน ไม่ว่าจน หรือว่ารวย ทุกคนล้วนมีความเจ็บปวด เพียงแต่จะมาก หรือว่าน้อยต่างกัน ภิกษุและภิกษุณีทั้งหลาย สิ่งที่เราสอนพวกท่านจนถึงวันนี้นั้น จงตั้งใจศึกษาจากมัน และเรียนรู้จากมัน จงร่ำเรียนอย่างต่อเนื่อง จงทดสอบกับตัวเองก่อน จากนั้นค่อยแจกจ่ายให้เพื่อนมนุษย์ วันนี้พวกท่านทุกคน มีความรับผิดชอบอันสูงสุด ที่จะต้อง เผยแผ่ความรู้ เผยแผ่ความจริง อันสูงสุดให้แก่ทุกคน จงอย่าเชื่อสิ่งใดง่ายๆแม้แต่คำพูดของเราเอง จนกว่า จะได้พิสูจน์แล้ว ด้วยปัญญา เมื่อทำสมาธิเจ้าจะพบว่าเจ้ายึดติดกับสิ่งที่เสื่อมสลายได้แล้วความทุกข์ของเจ้าจะค่อยๆหายไปทีละน้อย แล้วเจ้าจะสัมผัสความสุขที่ไม่อาจถูกพรากด้วยความตาย หรือถูกพรากด้วยอายุความงามความน่าเกลียด ใจของเราสร้างสองสิ่งนี้ขึ้นมาเองสิ่งนั้นเกิดจากธาตุสี่และขันธ์ทั้งห้าเหมือนกับที่จักรวาลนี้ถูกสร้างขึ้นถ้าเรามองมันด้วยสายตาของศิลปินแล้วทุกสิ่งอาจดูสวย หรือทุกสิ่งอาจดูน่าเกลียดก็ได้ หลายศตวรรษแล้วที่เราเอาแต่โทษบาปของตัวเองคัมภีร์และกูรูบอกเราเรื่องนี้พวกเราบูชาพระเจ้าถวายชีวิตสัตว์แต่เขาว่าหยุดเสียเถิด หัวใจที่ เปี่ยมด้วยเมตตา ไม่เคยจะผูกมัดกับสิ่งใดหัวใจที่ มีความสงบและมีความสุขคือความจริงอันนิรันดร์ เมื่อเราตระหนักถึงความชั่วร้ายจากมายาความกังวลทั้งหมดก็จะหายไปเราจะสัมผัสความรักและการยอมรับความรู้สึกทั้งสองอย่างนั้นเหมือนกัน เมื่อมีความรู้สึกนี้ เราจะไม่รู้สึกเกลียดใครอีกเลยแม้แต่คนที่โหดร้ายกับเรา เราก็จะไม่รู้สึกเกลียดเขาแต่ในทางตรงกันข้าม เราจะพยายามวิเคราะห์คนคนนั้นในแง่ของทางโลกที่ยังมีสิ่งให้ยึดติดเมื่อประตูแห่งความรู้เปิดขึ้นความกรุณาเท่านั้นที่จะอยู่กับเรา จงจำไว้ว่าคิดแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้นหากความคิดเราแย่การกระทำก็แย่ด้วยความทุกข์จะตามติดเราเหมือนเงาเหมือนรถเข็นที่ถูกลากไปในทิศทางเดียวกับโคกระบือและถ้าหากว่าเรานั้นคิดดีแล้วการกระทำของเราก็จะดีด้วยและเมื่อนั้น ความสุขก็จะติดตามเราไปเสมอ ท้ายที่สุดแล้วมีแค่สามสิ่งเท่านั้นที่สำคัญ หนึ่งคือเรารักทุกสิ่งด้วยหัวใจไหมข้อสองเรามีชีวิตอย่างสมบูรณ์ไหมและข้อสามเราจะ ละทิ้งทุกสิ่งไปได้ไหมเป้าหมายของเราคือการหาเป้าหมายของชีวิตและเมื่อหาพบแล้ว จงเสียสละทั้งหัวใจ และวิญญาณของเราเพื่อบรรลุมัน บอกเราสิว่า น้ำมันเนยจะจมลงใต้น้ำหรือเปล่า หากเราหรือคนอื่นทำพิธีกรรมนี้
อืมเป็นไปไม่ได้หรอก นี่ไม่ใช่คุณสมบัติของมัน
ถูกต้องแล้ว และเช่นเดียวกัน ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆนั้นข้าอยากจะรู้ว่า ก้อนกรวดนั้นจะลอยขึ้นมา จากน้ำได้หรือไม่
ไม่ได้หรอกพุทธะ มันขัดต่อกฎของธรรมชาติ
งั้นเราแตกต่างจากธรรมชาติตรงไหนกันเราก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ ความจริงอีกประการก็คือ หากบรรพบุรุษของเราทำบาป หรือทำไม่ดีไว้ เมื่อตอนยังมีชีวิต พวกเขานั้น จะต้องจมน้ำเหมือนกับก้อนกรวดนี้ และหากพวกเขาทำแต่กรรมดีพวกเขาก็จะ ลอยน้ำไปเหมือนกับน้ำมันเนยนี้
หว่านอะไร ก็ได้แบบนั้นเลย
ไม่ใช่แค่ตอนมีชีวิตอยู่ในร่างเท่านั้น แต่รวมถึงตอนที่ชีวิตของเราออกนอกร่างแล้วด้วย ไม่ว่าท่านจะหว่านอะไร ท่านก็จะได้รับผลแบบนั้น ท่านบอกข้าสิว่า พิธีบวงสรวงบูชายัญบูชาธรรมชาติบูชาสิ่งต่างๆสามารถเปลี่ยนกฎของธรรมชาติได้หรือไม่ ฝ่าบาท เราเองก็เปลี่ยนกรรมไม่ได้มีแต่กรรมดีจึงเปิดประตูสู่การหลุดพ้น เมื่อเราตระหนักถึงความชั่วร้ายจากมายาความกังวลทั้งหมดก็จะหายไปเราจะสัมผัสความรักและการยอมรับความรู้สึกทั้งสองอย่างนั้นเหมือนกัน เมื่อมีความรู้สึกนี้ เราจะไม่รู้สึกเกลียดใครอีกเลย แม้แต่คนที่โหดร้ายกับเรา เราก็จะไม่รู้สึกเกลียดเขา แต่ในทางตรงกันข้าม เราจะพยายามวิเคราะห์คนคนนั้นในแง่ของทางโลกที่ยังมีสิ่งให้ยึดติด เมื่อประตูแห่งความรู้เปิดขึ้น ความกรุณาเท่านั้นที่จะอยู่กับเรา อริยสัจสี่คือความจริง ข้อหนึ่ง เมื่อมีการเกิด ความทุกข์จะเป็นเงาติดตามตัวของมนุษย์ ข้อสอง เหตุผลของความทุกข์คือการยึดติดกับบางสิ่งไม่ปล่อยวาง บางสิ่งซึ่งจะเลือนหายไป แล้วหนทางคืออะไร ข้อสาม ที่สำคัญ เราต้องเข้าถึงการไถ่บาป ตั้งตนอยู่บนทางสายกลาง สิ่งใดที่มันเข้ามาหาเรา ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้าย จงวางตนอยู่ระหว่างเรื่องทั้งสอง ข้อสี่ ความทุกข์ทั้งหมดจะแตกหักบนหนทางนี้ และท่านจะเห็นความจริงอันสูงสุด
นี่คือหนทางอะไร
มรรคมีองค์แปด ผ่านหนทางนี้ ปัญญาเห็นชอบ ดำริชอบ เจรจาชอบ ประพฤติชอบ ประกอบสัมมาอาชีพชอบ มานะชอบ มีสติชอบ และสุดท้ายมีสมาธิชอบ อย่าอยู่กับอดีต และอย่าฝันถึงอนาคต จงตั้งสติของตนนั้นให้อยู่กับเหตุการณ์ในปัจจุบันเท่านั้น และเจ้าก็จะเป็นอิสระจากความเจ็บปวดทั้งหมด ความโกรธนั้น สร้างความเจ็บปวดให้คนเราเสมอ เราพยายามปล่อยความโกรธใส่คนอื่น แต่ว่าความจริงแล้ว เรากำลังทำร้ายตัวเอง ถ้าหากเจ้านั้นรู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำ และเจ้ายังอยู่อย่างถ่อมตัว เจ้าจะแก้ไขตัวเองได้โดยปริยาย จงจำไว้ ว่าคิดแบบไหนก็จะเป็นแบบนั้น หากความคิดเราแย่ การกระทำก็แย่ด้วย ความทุกข์จะตามติดเราเหมือนเงา จงสร้างสิ่งแวดล้อมที่ดีรอบๆตัวของเจ้า และถ้าหากว่าเรานั้นคิดดีแล้ว การกระทำของเราก็จะดีด้วย และเมื่อนั้น ความสุขก็จะติดตามเราไปเสมอ ที่ข้าได้รับจากประสบการณ์ ข้าจะถ่ายทอดให้พวกท่านในแง่ของทางโลกที่ยังมีสิ่งให้ยึดติดความคิด สร้างภาพลวงตาในสมาธิ ปัญญา แยกความจริงระหว่างเป้าหมายและสิ่งอื่นๆ มันอยู่ในตัวข้าและตัวท่าน มนุษย์มีเรื่องราวต่างๆ เพราะอารมณ์ สิ่งใดที่มันเข้ามาหาเรา ไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้าย จงวางตนอยู่ระหว่างเรื่องทั้งสอง อะไรที่มากเกินไป ถึงจะเป็นความสุข มันก็มีแต่เพิ่มความทุกข์ เพราะงั้นจงเดินทางสายกลาง หนทางของข้าไม่ใช่หลักการ และก็ไม่ใช่ปรัชญา มันคือ ประสบการณ์ล้วนๆ ความรู้ของข้าก็เป็นเสมือนเรือลำหนึ่ง มีไว้ใช้ ข้ามแม่น้ำ เพียงครั้งเดียว แต่หลังจากข้ามแล้วเราก็ไม่ต้องแบกเรือเอาไว้บนหัวอีกต่อไปใช่หรือไม่ หากว่าเจ้าไม่ใช่พุทธะเจ้าจะไม่พบความน่าสนใจของศาสนาพุทธหากเจ้า สนใจในศาสนาพุทธเจ้าก็คือพุทธะเช่นกัน ความสามารถในการรู้ตัวคือพุทธะ เส้นทางที่ผู้รู้ตัว เดินตามไปนั้น คือพระธรรม ความตั้งใจจริงของเจ้าการตั้งสติของเจ้าการรวบรวมสมาธิ คือพระสงฆ์ จงปลุกพุทธะในสำนึกของเจ้า จงจำ เอาไว้อย่างหนึ่งนะ ไม่มีใครยอมรับ สิ่งใหม่อย่างง่ายดายหรอกเจ้าพยายามทำลายความเชื่อที่มีมานานพวกเขาจึงไม่รักเจ้า ในตอนแรกพวกเขาจะล้อเลียนเจ้า พวกเขาจะใช้ความรุนแรง แล้วพวกเขาจะเลี่ยงเจ้าแล้วพวกเขาจะยอมรับเจ้าเจ้าจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้เพราะงั้นจงอย่าเสียความอดกลั้นและอดทน ความตายติดตามการเกิดเหมือนกับเงา คนที่เราพบเจอ จะต้องจากกันวันหนึ่ง อย่ายึดติดกับมัน หากว่าเรานั้นยึดติด กับคน หรือสิ่งของแล้วล่ะก็ เราต้องเสียมันไปแน่นอน คนที่ใช้ชีวิตอย่างฉลาดนั้นน่ะ เขาย่อมที่จะ ไม่กลัวความตาย สังขารมันเน่าเปื่อยได้ มนุษย์ทุกคน ที่เกิดมาล้วนแล้วต้องตายไม่ว่าจะเด็กหรือว่าแก่ ไม่ว่ามีความรู้หรือโง่เขลา ทุกคนต้องพบความตาย ชีวิต ความตายการเกิด และการดับ มันไม่มีวันสิ้นสุด มันจะยังดำเนินต่อไป เจ้าต้องอยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ จงอยู่ห่างจากการพนันและของมึนเมา จงทำตัวให้สุภาพอ่อนโยน และเรียบง่าย เมื่อไรที่มีเวลา จงเฝ้าดูภิกษุ และฝึกทำสมาธิไปด้วย มันจะช่วยคลายความกังวลของเจ้าได้ และเจ้าจะรู้สึก ถึงความสงบในจิตใจ จำไว้ว่า ทุกเช้าตอนที่เจ้าลืมตา มันคือเช้าวันใหม่อีกวัน สิ่งสำคัญคือ เราต้องรู้ว่าเราทำอะไรอยู่ คนเรานั้น ลืมที่จะรู้สึกขอบคุณสิ่งต่างๆ คนเราควรจำไว้ว่า สิ่งที่เรามีอยู่นั้น ต้นไม้ ดอกไม้ อากาศ น้ำ และท้องฟ้า เราไม่ได้เป็นเจ้าของมัน เพราะงั้นเราควร ควรที่จะขอบคุณสิ่งเหล่านี้ รู้สึกขอบคุณสิ่งรอบตัวและใช้ชีวิตของตัวเองและคิดว่าเราเรียนรู้บางอย่าง ไม่ใช่ไม่รู้เลย หากไม่เรียนรู้เลย เราจะ รู้สึกหงุดหงิดไหมหากเรารู้สึกหงุดหงิดแล้วล่ะก็เราเน่ะจะตายลงไหมหากเรารู้สึกขอบคุณ สิ่งต่างๆรอบตัว เราก็จะเบ่งบาน เหมือนดอกไม้งามในโลกนี้